อะไรวะเนี่ย พ่อมาทำอะไร
ไม่รู้ อยากเข้ามาเฉยๆ
อุ้ยทำไมมันเขย่า test test ทุกคน test เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้ test นะทุกคน
คุยเรื่อง การเงินการอาชีพ
คุยเรื่อง การเงิน วันนี้เงิน ไม่เข้าเลยทุกคน เงินไม่เดินไม่ ไปไหนเลย วันนี้เราต้องมาไลฟ์สดระบายกันสักหน่อย ไอ้เจ้า YouTube เนี่ย มันเป็นยังไงไม่รู้ช่วงนี้ทำไม เงินไม่เดินเลยทุกคน ต้องทำยังไง มันถึงจะได้เงิน เดี๋ยวรอ คนเข้ามาดูสักสี่ร้อยคนเนาะ ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยสี่ร้อยคน เย่ ได้หนึ่งไลค์จากคุณลูก
อาคริส
น้องเดิน
พงพล
ไลค์ให้พ่อเหรอ
ที่วัดใช่จริงบุ๊กใช่มีคนกดไลค์ให้อีกหนึ่งคนด้วย
ไม่ยังไม่ขึ้นเลย
นี่ของหนูมันขึ้นนะ แต่มันมีคนรู้แค่หนึ่งคนแต่มันมีคน
เดี๋ยวรอก่อน
กดไลค์ให้สอง
ถ้าไม่มีเสียงลองเปิดเสียงมีเสียงปะ
โอ้ย
เดี๋ยวรอก่อน ถ้าไม่มี ก็เปิดเสียงมีเสียง ทำไมกระตุกจังเลยทุกคน เข้ามาแล้วหนึ่งคน ใครเข้ามาผมฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ
ไป
วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่อง เงินเงินทองทองนะทุกคนนะ
พ่อเจอกันนะ
หืม
เจอกัน
สามคนดู ใคร ใครเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์หน่อยนะทุกคน
ขายของแล้วลูก
ผมฝากกดแชร์หน่อย
สวัสดีค่ะ
ว่าใครเป็นใครเป็นเหมือนกันบ้างว่า ช่วงนี้เงิน YouTube ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ทำยังไงดีทุกคน ทำยังไงดี ใครมีวิธีแก้บอกผมหน่อย ลงคลิปอะไรไปก็เงียบมากเลยช่วงนี้ ไม่ดังขึ้นฟีดเลยใน YouTube เงียบมาก โอ้เงียบจริงๆ เงียบมาก ช่วงนี้ลงคลิปไปเงียบสุดๆ
เนี่ยพ่อพ่อพูดแต่เรื่องเดิมเขาไม่ฟัง เราต้องพูดเรื่องกล่องสุ่มสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มกัน
อืม
กล่องสุ่มอะไรไม่เข้าใจ
รอคนเข้า
อย่างเช่นครับบิบาร่านะคะ กล่องสุ่มยังไง
ใครมีวิธีแก้บอกผมหน่อยนะ เงินไม่ขึ้นเลยใน YouTube อ่ะ ลงคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนดูทุกคน เออ
ไปละ
วันนี้เงียบมากทุกคนเงียบแบบ เงียบช่วงนี้เงียบจริงๆ
แม่ เอ็นเอ็นเอ็นพอแล้ว
ใคร มีวิธีแก้มั่ง คลิปผมไม่เดินเลยทุกคนในลงคลิปไปไม่เดินเลยหรือว่าเราต้องทำคลิปแบบใหม่ ทำคลิปแบบไหนมันถึงจะเดิน อืม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปยาวๆไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปด้วย ช่วงนี้ออเดอร์เยอะอาหารเยอะไม่ค่อยมีเวลาเลย ออเดอร์เยอะมาก ช่วงเนี้ย ไม่มีเวลาวันนี้ก็งานสองร้อยเจ็ดสิบ พรุ่งนี้ก็อีกสองร้อยเจ็ดสิบทุกคน แบบ นานมากช่วงนี้งานเยอะแยะ ตะแปะไปหมดเลย ไม่รู้ ลง คลิปอะไรไปก็เงียบ ใคร มีวิธีแก้บ้าง มีวิธีไหนที่จะแก้ที่จะช่วย ให้เราแบบ ลงคลิปไปแล้วมันปังๆบ้างช่วงนี้ผมลงไปแล้วโหเงียบกริบทุกคนเลย ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มี ไลค์ไม่มียอดดูยอดเงินก็ไม่ขึ้นอยู่ห้าสิบเหรียญมาสองเดือนแล้วเนี่ย ไม่ไปไหนเลยอยู่แค่ห้าสิบเหรียญเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยทุกคน อยู่ห้าสิบเหรียญก็อยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะ ขึ้นอยู่ห้าสิบเหรียญมาสองเดือนเลย ไม่ไปไหนอยู่แค่ห้าสิบเหรียญเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยทุกคน อยู่ห้าสิบเหรียญก็อยู่อยู่อย่างนั้น ต้องเอิญมาโทรศัพท์ไปไว้ด้วยลูก สามคนดู ผมฝากกดแชร์กดไลค์ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ใครที่ยังไม่มีเพื่อนก็เข้ามาทักทายผมได้นะใครที่เห็นผมในไลฟ์สดนี้ อย่าลืมเข้ามาทักทายกันนะจ๊ะ คนหายหมดเลยจ้า เออ มาแล้วหนึ่งร้อยคนจ้าอ๋อหนึ่งคนจ้าไม่ถึงหนึ่งร้อย ช่วงนี้ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆพี่ๆใครทำ YouTube อยู่ มาคุยกันหน่อยกิจการกิจกรรมเป็นยังไงบ้างผมลง คลิปช่วงนี้สองวันสามวันลง เงินยอดเงินไม่ขึ้น อยู่ห้าสิบเหรียญมาหนึ่งเดือนสองเดือนแล้วจะเข้าเดือนธันวาแล้วเนี่ยเหรียญยังไม่ไปไหนเลยทุกคน คลิปก็ไม่เดิน คลิปที่เคยแบบ ปังๆก็เงียบมากเลยช่วงเนี้ย ไม่รู้มันเป็นยังไง หายเงียบเลย หายเงียบจริงๆช่วงเนี้ย ไม่รู้ไปไหนกันหมด คนดู ใครที่เริ่มจะคิดคิดที่จะทำ YouTube นะต้อง ต้องคิดสมัยแล้วผมว่า ต้องคิดใหม่เลย คิดใหม่ทำใหม่เลยใครที่จะเริ่มทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ YouTube เขาแบบนิ่งกิ๊บเงียบกิ๊บเลยทุกคนเอ๋ย หรือว่าผมทำ คลิปไม่น่าดูก็ไม่รู้นะทุกคน ผมต้องหาวิธีทำคลิปใหม่แล้วมั้ง ผมว่า เพราะว่าช่วงนี้ คลิปไม่เดินไม่ดังไม่เปี้ยงไม่ป้างเลย ไม่รู้มันเป็นยังไง นะ เออ คนดูหายไปไหนหมดไม่รู้เนี่ย ไม่เห็นคนดูเลย มีอยู่ไลฟ์เดียว ดาวก็ไม่มีใครให้เนี่ยหายไปไหนกันหมดเลย ทุกคนเข้ามาแล้วผมฝากกดเคาะหน้าจอให้ผมนิดนึงนะเคาะหัวใจให้ผมหน่อย อืม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดเข้ามาคุยมาทักทายกันนะทุกคน ช่วงนี้เงียบมาก เงียบมากๆ เหรียญก็ไม่ขึ้น ยอดดูวิดีโอก็ไม่ขึ้น ไม่มีอะไรขึ้นเลยทุกคน เงียบกริบช่วงนี้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงละ อืม เงียบมาก เงียบมากช่วงนี้ ขนาดไลฟ์สดยังไม่มีคนดูเลย คนหายไปไหนหมด ขนาดไลฟ์สดคนดูยังไม่มี คิดดูอ่ะ คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ นี่แหละสองทุ่มอยู่เลย หลับนอนกันหมดแล้วอ่ะสองทุ่มเนี่ย สองทุ่มแล้วง่วงแล้ว สองทุ่มก็ง่วง วันนี้ผมมีเรื่อง ต้องปรึกษาเพื่อนๆทุกคนนะ เพราะลงคลิปไปแต่เงินไม่ขึ้น ยอดดูไม่มีทำไงยอดดูจะมีทุกคน ผมต้องทำคลิปแบบไหน ใครเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์ให้ผมหน่อย กดเคาะหัวใจผมนิดนึง เพื่อเปิดการมองเห็น เออ จะได้เข้ามาคุยกัน สองคนดู กดเคาะใจหน่อย อ๋อวันนี้ผมลืมบอกนะ เนี่ยวันนี้ผมมีไมค์ ไมค์ตัวที่ผมพูดอยู่เนี่ย ไมค์ใครที่เป็น YouTube มือใหม่นะทุกคน ไมค์ผมเพิ่งสั่งมาใช้ของโซโค่ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ผมว่าซื้อมาใช้อ่ะคุ้ม คุ้ม คุ้มอยู่ทุกคน เสียงดีเสียงชัดเจน ตัดเสียงรบกวนได้เยอะ แต่เสียดายนี่ผมซื้อมาแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันซื้อมาแค่ไมค์ตัวเดียวไง มันต้องซื้อมาตัว ใครมีตังค์ผมแนะนำให้ไปซื้อแบบเป็นไมค์สองตัวนะ แต่ของโซโค่นี่ ของเขาดี ดีเป็นเหมาะสำหรับคนที่แบบทำ YouTube แรกๆ เริ่มทำ YouTube เหมือนกับผมเนี่ย
ก็ไม่เก็บก็บอกเขาหาย
หนึ่งคนดูเลยไม่เป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเป็น เอ ไอ
ฮะ เอ ไอ ว่าแต่มัน
ทำไมมันถึงไม่มีการตอบโต้เลย
ฮะ เอ ไอ
เป็น เอ ไอ ดิเนี่ย ไม่มีใครให้ดาวเนี่ยสองคน
ช่วยมาให้ดาวเลย
ไม่มีใครให้ดาวไอ้เขาไปทักทายเลยลูก ไม่เข้ามาคุยเลยไม่พูดคุยกันเลย จะเสียงเสียงชัดมาก เสียงชัดเจนมาก
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
พ่อ ติ๊กตอกหวานเอ้ยไม่ใช่ อืม
สามคนแล้วกระโดดมาสามคนแล้วทุกคนเออ
ชาย
มาสามคนแล้วเข้ามาดูหน่อยวันนี้เข้ามาคุยกันเป็นเพื่อนหน่อยเร็ว
B U S
ว่าใคร
S W
มีปัญหาเหมือนผมมั่ง ยอด การดูคลิปไม่ขึ้นเลยทุกคน
โอ้
ทำไมถึงยอดการดูคลิปไม่ขึ้นเลย เออ
ที่จริงเขาก็เต้นเพลง
เขาไปไหนกันหมดเนาะ แปลกแปลกแปลกมากแปลก คนดูก็ไม่มียอดไลค์ก็ไม่มี ยอดเงินก็ไม่ขึ้นห้าสิบเหรียญอยู่มาตั้งเป็นเดือนสองเดือนแล้ว YouTube ก็โห ไม่ดูแลกันเลย ดันกันหน่อยดันดันหน่อย YouTube อืม ไม่ดันเลยดันหน่อย ดันคลิปกันหน่อยแหม ทำมาตั้งนานแล้วเนี่ยมาทำมาหลายปีแล้วเนี่ย ปีสองปีแล้วเนี่ย ยังเงียบอยู่เลยนะทุกคน คนเข้ามาดูก็เงียบเงียบมาก ไม่มีเพื่อนคุย ไปแล้วทุกคนพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ พอให้ได้ มีคลิปลงบ้าง บ๊ายบาย